เอาละมาถึงส่วนที่ยากกันเลยดีกว่าก็คือการ ทาอายแชโดว์แล้วก็ไม่ว่ามันก็ไม่ยากนะ ไหน ซีเวน่ามินินะจ๊ะ ใช่แลน ถ้ามันหมดอีกก็ไม่รู้จะไปหาอะไรมาขายให้แล้วนะ เพราะว่าอย่างตอนเมเชียที่มีก็กว่าจะซื้อกันมันก็หมด นะจ๊ะ แล้วพออีกตัวซิเวน่าตัวหัวใจก็หมด ถ้าตัวนี้หมดก็ไม่รู้จะขายอะไรให้แล้วตอนนี้ ก่อนอื่นเราก็ลงสีขาวไปก่อน เอาไหนก็ได้ที่มันขาวเอาลงไป ไหนก็ได้ ลูกน้ำแต่งข้างเดียวให้ดูก่อนละกันเนาะ มันจะได้แบบไม่ช้า ไม่ต้องถามว่าใช้แปรงของอะไร ไม่ใช้ซีวาน่าสีชมพูที่ขายเหรอ ใช้ค่ะ แต่ว่าลูกน้ำเป็นคนชอบแบบ ชอบมีหลายๆอันอะดูเหมือน professional แม่งลงขอบตาเลย ขอดูกระจกดู วันนี้เราแต่งแบบไหนกันดีล่ะ นั่นน่ะสินะ ต่อไปใช้เป็นสี วันนี้เป็นสีชมพูแล้วกัน ชมพูไหน ชมพูอ่อนนี้กับชมพูนี้ผสมกัน มันอ่อนแบบอ่อนอ่อนเลยแหละ แล้วก็ใช้สีชมพูเข้ม บางคนถามว่าพี่คะหนูจะกล้าออกจากบ้านปะ เฮ้ย ใจดีค่ะ ให้แต่งให้ดูแล้วก็ต้องแต่งไป เท่ปะ มันมี glitter ด้วยเห็นเปล่าเห็นเปล่า ลากมาทางนี้หน่อย มีสีชมพูเข้มละ ซ้ำกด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  ดูเป็นผู้หญิงหวานอย่างดิฉัน ซึ่งจริงๆแล้วมันขัดกับบุคลิกของลูกน้ำเอง ว่าไม่ใช่คนหวานสักเท่าไหร่ แล้วก็ใช้เป็น สีอะไรดีอ่ะ ขอเทสสี สีชมพูตัวนี้มันจะแบบเงาเงาอ่ะ อันนี้ วันนี้เราแฟนตาซีกันมาก ก็บอกว่าอยากให้แต่งแบบหวานๆเนี่ย หวานโคตรๆ เห็นปะ แล้วก็ลากมาตรงนี้หน่อย เดี๋ยววันนี้เราจะมาติดขนตาล่างให้ดูนะจ๊ะ แบบนี้จ้ะ แค่นี้พอ แล้วตบด้วย แช่แดน มีแค่8อันเท่านั้นนะจ๊ะ ใครอยากได้รีบ เห็นปะ โอ้ยโลดอ่ะ แค่นี้ โกน เป็นไง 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 เลิศใช่ปะล่ะ เลิศใช่ปะล่ะ เลิศใช่ปะ อันนี้200นะจ๊ะ มีแค่8อัน อย่าแย่งกัน เพราะมีแค่นี้จริงๆแล้ว หาไม่ได้อีกแล้ว ทำไมนะอันที่ลูกน้ำขายที่หามาให้ดีๆแล้วถูกๆ มันจะต้องหมดทุกครั้งเลยนะ ไม่ค่อยเข้าใจแล้วเท่าไหร่ ควรจะรอให้มันแห้งก่อนนะคะ อายไลเนอร์ กรีดเส้นเล็กๆนะคะ เราแค่ให้มันดูชัดเจน บางทีอาจจะดูแบบ งึกงึกงักงักจะลงสีอะไรดีว่าอะไรมาคือลูกน้ำก็พยายามจะทำตามเหมือนที่แบบทุกคนต้องการอยากให้ทำอ่ะ เอ้ยแต่งอย่างนี้ให้หน่อย แต่ลูกน้ำก็จะบอกอยู่ตลอดเวลาว่าฉันไม่ใช่ professional นะ ควรจะไปดูพี่โมเมอะไรอย่างเงี้ย แต่มาซื้อเครื่องสำอางร้านน้ำ เพราะทุกคนจะไปซื้อแบบ Dior Chanel Armani ทุกสิ่งอย่างเหมือนพี่โมเมก็คงจะไม่ได้ใช่ปะล่ะ แค่นี้ค่ะ ก็จะดูเป็นแบบ Dolly Girl เหมือนบาร์บี้ เหมือนบาร์บี้ เออ ลุควันนี้ Barbie girl ทำไมทำหน้าอย่างนี้ล่ะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันต่อไปนะคะ